ฮัลโหล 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 สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ตอนนี้ อยู่กับรายการ Killer Cast Gaming นะครับผม วันนี้ผมจะมารีวิว เกม Blackfire นะครับผม ซึ่งเกมนี้โค้ดเบต้าได้นานแล้ว ซึ่งผมก็ได้เล่นได้สักพักหนึ่งก็ติดใจนะครับ ซึ่ง ข้างบนนี้ เป็นตัวผู้ชายนะครับ ใครอยากเล่นกับผมก็แอดกันเข้ามานะครับผมอิตาลีนะครับผม เราไม่ได้ ทำอะไร ส้นเตี่ยเลยครับ ก็เข้าไปเลย ไปเลย เดี๋ยวอันนี้มีด่านชื่อว่าไม่รู้ เออรอแป๊บแป๊บนึงครับ เป็น อาการเกิดอาการบั๊ก นะครับ รอแป๊บหนึ่ง รอแป๊บ มันจะเกิดอาการค้างนิดนึงนะครับ พอโหลด โอ แอล โอ อยู่โค้ดเบต้าประมาณนี้ นะครับ โอเค ไปเริ่มกันเลย ตอนนี้ก็โอ อุ้ยโอ้โห โดน มาหน่อยมาหน่อย เดี๋ยวโดแกมาก่อนรู้ ไม่หรอกไม่ได้หรอก เดี๋ยว
I'll take that.
น่าจะใช้ดับล็อก นี่ครับ เออ อ่าตาย ตายไม่แรงกูหรอก นั่นไงครับ มันเป็นตัว
Good work. Pay your attention to the next round.
Good work.
I'll take that.
คน มีคนชอบเก็บโด โด โดริคิง โดริคิง โดคิงโคโตริว่าอะไรคิงคิงคิรา นาโอโรดา อ้อมดาว เก็บดี ฆ่าแม่ง โอ้ ผมชอบนะปืนลองเขาเลยนะ มันแรง
Not again!
อันนี้ผมชอบแรงเลย นี่ปล่อยมา มา ช่วยดูดอก
Hostiles neutralized. Get ready for the next round.
ฆ่าได้สามตัวเจริญพร โอ้ มาเลย จะสอยให้ร่วงเลย มาแล้วมาแล้วมาแล้ว เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โอเค ไปกันเลย
My new toy.
ไปเลย จะเป็น โอเค
Reloading!
โอ้ โอ้ god เรียบร้อย
Hostiles neutralized. Get ready for the next round.
So reloading. Stand by.
Reloading!
โอ้ โอ้เยี่ยม หนึ่งครับแต่มา
Hostiles neutralized. Get ready for the next round.